เปิดแผนลวงรัฐประหาร สองห้าสามสี่ จากกรณีพิพาทกองทัพกับรัฐบาลที่รุนแรง อันเริ่มต้นมาจากการยึดรถโมบายยูนิตทำให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้ให้สัมภาษณ์โจมตีพลเอกสุนทรผู้บัญชาการทหารสูงสุด มีข่าวแพร่ออกไปว่านักการเมืองจะรวมตัวกันชุมนุมพลเอกสุจินดาจึงออกคำสั่งที่ห้ามชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาล เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้ความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้น ต่อมาในคืนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีการปล่อยข่าวว่าจะเกิดการรัฐประหาร เวลาประมาณเที่ยงคืนพลตำรวจตรีเสรีผู้บังคับการกองปราบได้เดินทางถึงหน่วยคอมมานโดและสั่งการให้เตรียมพร้อมต่อต้านฝ่ายรัฐประหาร แต่ในคืนนั้นก็ไม่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น นอกจากพลอากาศเอกเกษตรผู้บัญชาการทหารอากาศที่เดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีทำให้ในเวลาตีสี่ครึ่งนายเวรของพลตำรวจตรีเสรีได้แจ้งยกเลิกการเตรียมการดังกล่าวทว่าแผนจริงของคณะรัฐประหารได้เริ่มต้นขึ้นในวันรุ่งขึ้น อันจะนำไปสู่การจี้ยึดอำนาจนายกบนเครื่องบิน